ด้วยความเคารพกราบเรียนท่านปลัด ท่านกกต.ท่านสสศาสตรา ท่านผู้สมัครทั้งพี่ๆน้องๆทั้ง4คนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เจ้าหน้าที่ที่รักของเทศบาลนครหาดใหญ่ที่รักยิ่งครับ ผมมาเจอท่านอีกครั้งกลับมาบ้าน พี่น้อง ทั้ง4ทีม ที่มาที่นี่ด้วยความเคารพยิ่งและพี่น้องชาวหาดใหญ่ที่ฟังอยู่ทั้งหมด รวมทั้ง อำเภอหาดใหญ่ รวมทั้งอำเภอนาหม่อมและ ใกล้เคียงนะครับ ทำไมผมต้องพูดคำนี้ก็เพราะว่า ข้อที่3ก็คืออนาคต นะครับ พี่น้องครับ เรื่องแรกที่เครียดกันมาเครียดกันมาและเครียดกันมา คือ หาดใหญ่เป็นเมืองน้ำท่วมครับพี่น้อง หาดใหญ่ไม่ใช่เมือง น้ำไม่ท่วม แต่ว่าด้วย ในหลวงรัชกาลที่9ตรงมาแก้ให้พวกเรา และแก้ไป แต่ตอนนี้เนี่ยหาดใหญ่เรา น้ำเริ่มจะไม่ท่วมแต่ยังท่วมครับพี่น้อง โดยเฉพาะที่เทสาพัฒนา จันวิโรจน์ และ ต่อไปในอนาคตนี้ครับ เราจะแบ่งน้ำเป็น2แบบ เพราะว่าตอนนี้ฝนมันจะตกมากตกมาก shower and shower โอ้โทษที่พูดภาษาอังกฤษออกไป น้ำจะท่วมเฉพาะที่ local นะครับเขาเรียกว่า local ตามภาษาหมอ แล้วก็น้ำท่วมรอบๆด้านเป็น general rise เพราะฉะนั้นแผนของเราไม่ทันเลยครับต้องเริ่มตั้งแต่ตอนนี้ แล้วต้องทำณวันนี้พอปลัดแป้นขึ้นไป ยังไม่รับตำแหน่งพวกเธอต้องมารวมกลุ่มกันนะครับ ทำแผนชุมชนเลยครับ ทำแผนชุมชนแต่ละชุมชนต้องรับผิดชอบกันไปว่าจุดไหนจุดไหนจุดไหนเป็นจุดแดงจุดเขียวจุดเหลือง แล้วหลังจากนั้นท่านก็หาคนกลุ่มเปราะบาง นะกลุ่มเปราะบางเช่นคนพิการคนนอนติดเตียงและหลายๆอย่าง หากลุ่มเปราะบางทำร่วมกับท่านสาธารณสุข เรามีศูนย์14ศูนย์ซึ่งศูนย์ทุกศูนย์เจ้าหน้าที่น่ารักมาก และจะบอกให้ก็ได้ว่าน้ำท่วมถ้าเราทำที่หาดใหญ่ทำไม่ได้อายครับ เพราะเทศบาลนครหาดใหญ่คือหาดใหญ่โมเดล หาดใหญ่ป้องกันน้ำท่วมได้ดีที่สุด เจ้าหน้าที่เทศบาลผมเก่งที่สุด และถ้าเราร่วมกับชุมชนร่วมกับทุกอย่างมองทุกจุดเราจะแก้ปัญหาได้เรื่องน้ำท่วมนะครับ จำได้ไหมครับ ไม่เริ่มตั้งแต่ปี 31 เดี๋ยวเวลาไม่ทัน ปี 48 น้ำท่วม วัดโคก ทางนี้ไม่ท่วมแล้ว ใช่ไหมครับแต่นายกไพรพยายามแก้ปัญหาจนปัจจุบัน สูบน้ำที่หน้าวัดโคกทุกอย่างระบบการจัดการเรียบร้อย แต่ที่ยังไม่เรียบร้อยคือเทสาพัฒนา และจันวิโรจน์ แต่นายกไพรตอนนั้นรอฮะ รออะไร รอสร้างคลองโรหนึ่งที่เราขยายให้สำเร็จ เพราะว่าปี 53 น้ำท่วมมาก และแน่นอนครับน้ำมันเกินปริมาณแล้วครับแค่1,000ก็ไม่พอเพราะนั้นมันเป็น 1,500 1,600 เพราะฉะนั้นเราจึงได้ขยายคลองเป็นตัวยูและตัวยูเล็ก ซึ่งจะแก้ปัญหาได้แต่ณวันนี้นะครับเราทำแผนชุมชนตรงนั้นตามแก้ตรงนี้ วันนั้นเริ่มต้นเราทำเลยครับกลุ่มเปราะบางแล้วไปทำ scenario แก้ไข ทำแผน scenario เลยครับแก้ไขทำยังไงให้เทสาพัฒนาน้ำไม่ท่วม หรือท่วมท่วมน้อยหรือถ้าท่วมมากเราส่งข้าวทันที นะครับ ทุกคนสามารถอพยพมานอนที่ไหนมาอยู่ที่โรงเรียนเทศบาล2หรือเปล่า นี่คือการแก้ปัญหาน้ำท่วม นะครับเป็นการแก้ปัญหาอย่างเป็นระบบ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรายอมรับนะครับว่าพี่น้องชาวเทสาพัฒนาแถวฝั่งหาดใหญ่ใน และแถวทางจันทร์วิโรจน์ เปลี่ยน น้ำยังท่วมเพราะฉะนั้นโจทย์นี้เป็นโจทย์ใหญ่ข้อหนึ่งนะครับที่เราจะต้องแก้ปัญหา เราต้องรู้นะครับว่าต้องแก้ปัญหาจุดไหนฟันหลอจุดไหนกลุ่มเปราะบางจุดไหนและพี่น้องครับ พี่น้องชาวหาดใหญ่ที่ฟังอยู่ตอนนี้นะครับ ท่านสทของผมนี่ครับที่มาอยู่ตอนนี้นะครับมีผู้ชำนาญการกับ ตอนนี้อยู่มากที่มากับนายกไพรตั้งแต่เมื่อก่อนเคียงบ่าเคียงไหลกับนายกไพรผมยอมรับว่าการแก้ปัญหาของนายกไพรสมัยนั้นดีที่สุดและตอนนี้สทมาแล้วครับโปรดเลือกเขานะครับ เรื่องที่สองคงไม่พูดมากเพราะว่าเกี่ยวกับเรื่องโรงพยาบาล เราทำโรงพยาบาลในอนาคตอีก4 ปีต้องเสร็จครับ อีก4 ปีต้องเสร็จแล้วโรงพยาบาลนี้เป็นโรงพยาบาลไพรมารีนะครับระดับไพรมารี ต่อไปชาวหาดใหญ่ที่เป็นไข้หวัดใหญ่ เป็นไดอาเรียหรือว่าท้องเสีย ขอโทษพูดภาษาอังกฤษไปอีกแล้ว นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นพวกนี้ต้องให้น้ำเกลือ ต้องรักษาไม่หนักเล็กๆน้อยๆนะครับ ไปนอนโรงพยาบาลเทศบาลนครหาดใหญ่เลยครับ ไม่ต้องมานอนหน้าลิฟต์ โรงพยาบาลหาดใหญ่ไม่ต้องมานอนระเบียง ผมสงสารทั้งคนไข้สงสารทั้งคุณหมอและบุคลากรโรงพยาบาลหาดใหญ่เป็นอย่างยิ่งเขาหนักมากหนักจริงๆครับ ผมเคยหนักมาก่อนแล้วแต่ว่าตอนนี้รุ่งโรจน์แก่แล้วจะ70แล้วเพราะนั้นจึงจะทำหน้าที่เพื่อน้องๆหมอทุกคนครับเพราะนั้นนี่คืออนาคต แล้วทุกอย่างก็เริ่มต้น โรงพยาบาลเราจะมีแผนอย่างนี้ครับ ทุกศูนย์14ศูนย์ซึ่งทำงานดีอยู่แล้วท่านรวบรวมเลยครับ ว่าคนฟอกไตกี่คนคนอะไร มีโรคอะไรกี่คนมีแอสมากี่คนมีหอบหืดกี่คน เช็คนะครับแล้วกลุ่มนี้เราจะรักษาแบบฉุกเฉินเราจะมีนำร่องนะครับยกตัวอย่างเช่นเทศบาลศูนย์เทศบาล5ถ้าทำได้เราจะทำเป็นศูนย์ฟอกไตครั้งแรก แล้วนี่แหละก็คือการนำร่องต่อไปถึง wellness center เรามีบ่อน้ำเสียอยู่ครับ ตรงนั้นสามารถทำเป็นแหล่งกายภาพบำบัด wellness center ได้เลย นะครับเรามีบ่อมีที่ทุ่งขมิ้นซึ่งผมไปอยู่ที่นั่นครับผมไปวิ่งอยู่ทุกวัน เราสามารถทำเป็นที่ ผู้สูงอายุได้เลยและอื่นๆเราสามารถปรับปรุงและปรับปรุงไปแล้วพัฒนาไปนี่คือพัฒนาของด้านสาธารณสุขเราจะดูตลอดนะครับตั้งแต่เกิดจนเสียชีวิตนี่คือ การดูแลสาธารณสุขในระยะอนาคตเพราะนั้นถ้าท่านพอใจท่านตบมือให้นายกแป้นครับ โอ้ เพราะว่าแป้นเป็นคนคิดคนแรก แป้นคิดคนแรก แล้วถ้าเป็นไปได้ท่านปปปเลยครับคือเปลี่ยนเป็นแป้นเลยครับ ข้อที่3ท่านรู้ไหมฮะว่าผมอยากจะเรียนความรู้จากท่านศาสตราท่านสสศาสตราเพราะตอนนี้ท่านสสศาสตราสนใจเรื่องรถไฟมาก ไปตามผลเรื่องรถไฟตอนนี้นะเขาจะทำรถไฟทางมาเล ทางสิงคโปร์เพื่อเชื่อมกับจีนต่อไปเราจะต้องมีรถ EV มารับจากเนี่ยครับจากรถไฟไปส่งมอ.และที่ต่างๆเพราะตอนนี้ รถไฟตรงเวลาแล้วครับตอนนี้ผมขึ้นกรุงเทพผมไปรถไฟครับ แต่ว่าสงกรานต์นี้ไม่ได้ไปครับเพราะจอง3 เดือนเต็มครับ รถไฟในอนาคตของเราใหญ่มากเพราะนั้นผมต้องขอความรู้จากท่านสสศาสตราในอนาคตเพื่อวางแผนนะครับต่อไปชาวนาหม่อมที่ผมไปพักอาศัยอยู่ด้วยต่อไปมามอ.เขาจะต้องมารถไฟระบบรางแล้วมาลงที่หาดใหญ่ แล้วผมจะติดต่อทางมอ.มีรถมารับเขาไปส่งที่โน่นเลย เป็นการลด รถ รถรถรถเพื่อจะเข้าตัวเมืองหาดใหญ่นี่เป็นการแก้เมืองจราจรอย่างหนึ่งนะครับ แล้วเราจะต้องทำที่จอดรถมากขึ้นนั่นคือแผนการ ตอนนี้ท่านรู้ไหมฮะที่บางแสน ทำที่จอดรถเรียบร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นบ้านเราต้องหาที่จอดรถให้ได้ถ้าหาไม่ได้คลองเตยนะครับคลองเตยนั่นสามารถทำเป็นลานจอดรถเป็นชั้นๆสูงๆได้ผมเชื่อว่าสามารถทำได้ที่ผมพูดนี่อาจจะเป็นแค่ซีนาริโอนะครับเป็นแค่ยกตัวอย่างว่าเราต้องหาที่เพิ่มที่จอดรถแล้วรถไม่รถเข้ามาในหาดใหญ่ให้มาก ไอ้เหนื่อยจัง เวลามันจำกัด เดี๋ยวนี้นะครับคนไข้มาหาผมที่คลินิกจากพัทลุงมารถไฟครับ ไม่ได้มารถยนต์แล้วเพราะรถไฟปัจจุบันตรงเวลาใช่ไหมครับท่านสส รถไฟปัจจุบันดีขึ้นมากเพราะฉะนั้นระบบรางเมื่อรถไฟเปลี่ยนไปการพัฒนาผู้นำของเมืองหาดใหญ่ก็ต้องเปลี่ยนไปในระบบนี้เป็นการแก้ปัญหาจราจร ยังมีอีกไล่คอแต่พอแค่นี้พอปะพอพี่น้องเปลี่ยนเป็น